ยิ่งลักษณ์โพสต์ตอบกลับประยุทธ์ถือเป็นนายกรัฐมนตรีหญิงคนแรกของไทยและนายกรัฐมนตรีคนที่ ยี่สิบแปด สำหรับยิ่งลักษณ์ชินวัตรปัจจุบันอายุ ห้าสิบสี่ ปีซึ่งเจ้าตัวก็ยังคงออกมาเคลื่อนไหวถึงสถานการณ์บ้านเมืองอยู่ตลอดเวลาอย่างก่อนหน้านี้ยิ่งลักษณ์ก็ได้ออกมาโต้กลับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีคนปัจจุบันระบุว่าจากที่คุณประยุทธ์ชี้แจงในการอภิปรายงบประมาณปี สองห้าหกหก และได้มีการพาดพิงรัฐบาลดิฉันว่าต้องใช้หนี้โครงการรับจำนำข้าวไปแล้วกว่า เจ็ดแสนล้านบาทรู้สึกได้ทันทีว่าเป็นคำกล่าวหาเดียวกันกับที่เคยใช้มาเมื่อหลายครั้งซึ่งดิฉันก็ได้ชี้แจงไปแล้วเมื่อวันที่สองมิถุนายนสองห้าหกสี่ตามลิงก์นี้ค่ะดิฉันจึงอยากขอฝากอะไรไว้ให้เป็นแง่คิดระหว่างพิจารณางบประมาณรายจ่ายประจำปีว่าแม้รัฐบาลดิฉันถูกโจมตีอย่างหนักว่าสร้างหนี้ทั้งๆที่สัดส่วนหนี้สาธารณะต่อ จี ดี พี อยู่เพียง สี่สิบห้าจุดเก้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่หลังรัฐประหารผ่านไป แปด ปีหนี้ได้พุ่งขึ้นเป็น หกสิบจุดห้าแปดเปอร์เซ็นต์ โดยรัฐบาลคุณประยุทธ์จัดทำงบประมาณขาดดุลมากขึ้นมากขึ้นทุกปีหนี้สาธารณะที่เพิ่มขึ้นในช่วง แปด ปีที่ผ่านมามีจำนวนสูงถึง สี่จุดสี่ ล้านล้านบาทขณะที่รัฐบาลยังมีแผนการก่อหนี้ไปเรื่อยๆอย่างไร้ยุทธศาสตร์ของการเพิ่มรายได้ผิดหลักการที่ต้องใช้เงินกู้เพื่อทำให้เศรษฐกิจขยายตัวและเมื่อขณะนี้ประชาชนไม่มีรายได้เพิ่มหนี้สินภาคครัวเรือนเพิ่มขึ้นรัฐบาลจึงไม่สามารถจัดเก็บภาษีได้เพียงพอจึงเป็นเหตุผลที่ทำให้ไม่สามารถลดการขาดดุลงบประมาณลงดิฉันจึงขอตั้งคำถามไว้ว่าการที่หนี้สาธารณะเพิ่มขึ้นอย่างน่าใจหายของรัฐบาลคุณประยุทธ์เป็นเพราะโครงการรับจำนำข้าวหรือบริหารงานไม่เป็นหากมองย้อนกลับไปดิฉันก็ยังคงภูมิใจที่ได้บริหารประเทศภายใต้หลักการที่เพิ่มเงินในกระเป๋าให้พี่น้องประชาชนพร้อมกับสร้างรายได้ให้ประเทศมากขึ้นจนสามารถประกาศว่าจะทำงบประมาณให้สมดุลได้ในปี สองห้าหกศูนย์ แตกต่างจากรัฐบาลปัจจุบันที่ไม่สามารถเป็นที่พึ่งและความหวังของประชาชนได้แม้แต่น้อยค่ะขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณค่ะ